พบกับชินวาครับกับช่อง Masterwa Channel นะครับกับรายการ Masterwa Archery นะครับผมก็เป็นรายการเกี่ยวกับธนูแบบล้วนๆเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงธนูนะครับผมของ Black Hunter นะครับผมเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่มีราคาย่อมเยาแล้วก็ ดีนะครับคัตเตอร์ <coughs> ครับผมขอโทษทีนะขอโทษทีทีมงานนะครับผมก็เป็น unbox เลยนะครับผมเปิดกล่องเลยนะครับ ปั๊บนะฮะ โอเคนะครับผม เป็นตัวนี้ครับเห็นชัดเนาะไม่หลุดเฟรมนะโอเค ก็จะมีลิ้มนะครับให้มา2อันนะครับผมแล้วก็มี riser นะครับผมแล้วก็มี เชือกนะครับผมแล้วก็หกเหลี่ยมนะครับแล้วก็ตัวสำหรับว่าวางตรงเลสนะครับเป็นหนังนะเป็นขนหนังนะครับผมนะฮะก็มาดูกันครับอันนี้ก่อนปึ๊บ นะฮะแอบก่อนนะครับผมก็มาจับดูนะครับผมก็เดี๋ยววันหลังจะทำกล้องสำหรับซูมว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ครับผม เนี่ย ก็จะมี riser นะครับผม ก็เป็นตัวนี้นะครับผม เพียวนะครับโฉบเฉี่ยวเนาะรุ่นนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวแบบว่าเพียวๆเล็กๆนะครับผมยาวๆให้นะครับผม15 นิ้วนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็จะมีเพียวนะครับผมนะเป็นทรงรูปแจกันเลยนะครับนะฮะ ก็จะมาแบบนี้นะครับเพียวโฉบเฉี่ยวนะครับผมนะฮะก็ตรงนี้ก็จะเป็นหนังกำมะหยี่นะครับสำหรับวางนะครับลิ้ม นะครับวางลิ้มนะครับใส่เข้าไปเนาะก็จะเป็นตัวนี้ครับแล้วก็ สายนะครับผมเดี๋ยวคราวนี้เราลองมา ประกอบกันนะครับผมก็จะมีตัวลิ้มให้นะครับตัวนี้เป็น45 ปอนด์นะครับไม่รู้ร้านผมเป็นยังไงมีแต่ลูกค้าสั่ง40 45 50 กันนะครับผมนะฮะก็จะเป็นลิ้มนะครับผมทั้ง2อันนะครับ เป็นตัวนี้ครับ นี่ครับก็จะมีเขียนบอกอยู่ตรงนี้นะครับผมนะฮะ45 ปอนด์ที่28 นิ้วนะครับนะเวทของเขานะครับเวทเขาอยู่ที่45 ปอนด์นะครับนะฮะ ก็จะมีสั้นมียาวนะครับผมก็ดูว่าอันไหนอยู่ล่างอยู่บนนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะบอกให้ว่าอันไหนอยู่ล่างอยู่บนเนาะ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่าครับผมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมชิ้นงานตัวนี้เนาะ ก็มีสายนะครับ กาว 3M นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหนังมีขนๆนิดนึงสำหรับให้นะครับขนกับลูกนะครับ ผ่านไปแบบลื่นฟิวออกไปเลยนะครับผม นะครับผม <coughs> ก็ขั้นแรกครับผมไม่ยากครับผมก็ถอดน็อตก่อนนะครับผม นะฮะเข้าขวาออกซ้ายนะครับผมเป็นตามปกติเนาะ นะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมแล้วก็ <coughs> อันนี้ก็อยู่ตัวล่างเนาะ ครับแป๊บหนึ่งฮะใช้เวลา นิดนึงนะครับผม Just few minutes นะฮะ ครับ นี่ครับถอดแล้วนะฮะ ซื้อนะครับถอดมาแล้วนะฮะแล้วก็ <coughs> อันนี้ครับผมด้านบนนะครับก็เอาอันนี้นะฮะ สั้นยาวนะครับใส่ให้ถูกต้องนะครับผมธนู recurve จะเป็นแบบนี้เนาะ <coughs> ราคาเคืองคอจังเลย ใส่ต้องมีน้ำชาแล้วมั้งเนี่ย <laughs> มีน้ำชายอดข้าว แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับพันปั๊บนะฮะ ได้แล้วครับในลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับของเขาว่าจะเป็นตัวเหลี่ยมอย่างนี้นะครับเห็นไหมนะครับเป็นตัวเหลี่ยมสวยนะครับก็จะมีเหลี่ยมให้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ นะฮะแล้วก็ <coughs> อ๋อ นะฮะผิดพลาดนิดนึงนะครับ ผิดพลาดนิดนึงไม่ได้ดูนะครับ นะฮะไม่ได้ดูนะครับใส่ผิดด้านนิดนึงนะครับนะฮะ <coughs> เมื่อกี้สลับหัวนะครับก็ เห็นไหมครับตรงนี้เขาจะมีร่องอยู่นะครับ นะฮะลืมไปอันนี้ก็ทำให้แบบสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับเพราะนี่เขาจะมีเหลี่ยมให้เห็นไหมครับมันจะใส่ได้พอดีเลยปั๊บ เห็นไหมใส่ได้นะครับเมื่อกี้มันจะล้นเพราะตรงนี้มันมีบากอยู่ นะครับ ก็ผิดพลาดกันได้นะครับนะฮะ ถ่ายทำตอนช่วงกลางคืนนะครับ เราจะมีอาการง่วงๆนี้นิดหน่อย นี่ครับปั๊บ ขันพอตึงนิดเดียวนะครับ กลับมาด้านนี้เนาะ สำหรับใส่นะครับ <coughs> ก็จะมีล็อกข้างล่างนะครับทั้งตัวบนนะครับแล้วก็ล็อกข้างบนนะครับใส่เข้าไป เห็นไหมอันนี้จะพอดีเขาเลยนะครับผม พอดีขอบเขาเลย นี่ฮะ ชาร์จนะฮะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ บางคนบอกว่าอยากดูรีวิว compound จังเลยนะครับที่ compound ผมรับต้นทุนมามันสูงนะครับเพราะผมเอาล็อตที่มันเป็น limb กับสายจาก US แท้อะไรอย่างเงี้ยครับมานะฮะจะมีล็อตที่มันแบบบางล็อตเนาะ ก็รับมามันก็เลยมีราคาต้นทุนที่สูงก็จะขายมากราคามากกว่าร้านอื่นสัก100 200อะไรเงี้ย300อะไรเงี้ยครับมันก็ ลูกค้าบางครั้งก็อาจจะ มี moment ที่แบบเฮ้ยร้านนู้นถูกกว่าอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนผมรีวิวให้ไปซื้อร้านอื่นนะครับก็เลยไม่ค่อยรีวิว <laughs> เกี่ยวไหม อ๋อไม่เกี่ยวเนาะนะฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยววันหลังรีวิวให้ compound นะครับผมมีลูกค้านะครับคอมเมนต์มาว่าเอ้ยอยากดูรีวิวนะครับเพราะผมขาย compound แค่บางรุ่นเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าบางรุ่นเนี่ย limb กับสายเขามาตรฐานยังไม่ค่อยโอเคก็ไม่ค่อยได้นำเข้ามาแต่ผมสั่งได้ทุกรุ่นนะครับ คือผม เขาเรียกว่า dealer ได้หมดนะครับก็เอารูปมากันนะครับผมจัดการให้ได้นะครับ ราคาก็อีกต่างหากนะครับอันนี้ก็คลี่สายนะครับคลี่สายออกเพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะสายเขายังไม่นั่นถูกใช้งานนะครับ45 ปอนด์นะครับขึ้นสายยากไหม ครับนิดหน่อยนะฮะ ขึ้นสายครั้งแรกยากเสมอนะครับ นะครับขึ้นครั้งต่อไปเนี่ยคงรูปแล้วขึ้นง่ายนะครับ ก็มาจัดเรียงนะครับสายให้เรียบร้อยเนาะ นะฮะ ครับผมสำหรับลูกค้าซื้อไปก็อาจจะขึ้นสายวอร์มสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงก่อนนะครับผม ก็ไปดูครับขึ้นสายแล้วเป็นไง นะครับสวยงามนะครับ ลายไม้สวยงามครับผมมองดูแล้วแบบ วืบวืบวืบเลยนะครับผมนะเป็นลายเหมือนสมัยก่อนนะครับแบบเหมือนลายแบบวงๆเข้าไปนะครับ สวยงามครับตรงนี้ก็สวยนะครับ ตรงลิ้มนะครับก็สวยนะครับ ผมนี่จับอะไรก็สวยไปหมดนะครับ <laughs> นะเดี๋ยววันหลังจะเอารุ่นแบบว่าธรรมดาธรรมดามารีวิวให้ดูด้วยนะครับว่าอย่างธรรมดาก็สวยเหมือนกันนะครับบางยี่ห้ออื่นอะไรเงี้ยครับไม่ใช่ว่าสวยแค่ยี่ห้อเดียวเนาะนะฮะเพราะผมมีหลายรุ่นอยู่ เป็นไงฮะสวยงามไหม ครับนี่ ดูชัดๆครับผม ลืมไป ดูครับดูชัดๆครับผมนี่เรามีทีมงานครับ
ดูดูดู เห็นไหมเอ่ย
อันนี้เป็นคันจับมือซ้ายนะครับผมจับมือขวานะครับดึงซ้ายนะครับ นะฮะ อันนี้เอามาให้รีวิวให้ดูเพราะว่าเป็นคันที่ คนถนัดซ้ายนะครับผมผมต้องจับมือซ้ายเนาะ นี่ครับจับมือซ้าย เห็นไหมฮะ จับมือซ้ายนะครับผมนะฮะ สำหรับคนที่ ยิงคนถนัดขวาอาจจะลำบากนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะลองดึงดูเนาะ เพราะตามปกติแล้ว มือข้างซ้ายมันจะ control ไม่ค่อยได้เหมือนมือขวาแต่มันจะมีกำลังมากกว่าครับมือขวาจะ control ได้มันก็เลยมีกำลังที่น้อยแต่ว่ามันสามารถ control ได้ดีกว่านะครับ เพราะนั้นเวลาผมดึงก็ต้องใช้กำลังขวานิดนึงนะครับไม่เคยดึงเหมือนกันนะ แต่ก็ลองดูฮะ โอ้ ดึงง่ายกว่าเพราะว่า มือซ้ายมันกำลังเยอะกว่าครับแต่ว่ามือขวามันต้อง control นิดนึงนะครับแต่มันก็ไม่มีปัญหานะถ้าเราจับถูกต้องปุ๊บกระดูกมันเรียงตัวครับ เป็นกาต้าเลยนะครับผมคนเรียน martial art ได้เปรียบแน่นอนถ้าคุณมีกาต้านะครับ คุณมีท่ารำครับจะได้เปรียบนะฮะนี่ครับเดี๋ยวลองดูนะฮะปุ๊บ อีกรอบนึงฮะ โอ้ โอ้โหน่ายิงมือน่าดึงมือซ้ายมากครับเพราะว่า มันง่ายกว่ามือขวาเลยครับผม แต่ความมันอาจจะสู้มือขวาไม่ได้เนาะ ครับ 45 ปอนด์นะครับผม 45 ปอนด์นะครับผมสำหรับคันนี้สำหรับคนถนัดซ้ายนะครับผมทางช่องวางเล็บเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านขวานะครับเดี๋ยวลองใส่ลูกให้ดูแล้วกันนะครับ ครับ อันนี้ต้องวางแบบนะครับปลายเท้า นะมันต้องใส่ด้านนี้ ปึ๊บ ก็ไม่มีปัญหาครับใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมครับผม นะฮะไม่มีปัญหา no problem นะครับดึง3นิ้วเนาะ โอ้ครับผม มันจะ กุกกระขักนิดนึงเอาใหม่เอาใหม่เราต้องมีสตินั่งสมาธิ <laughs> หานะเนี่ยจริงๆแค่เอ็นหน้าไม้นิดนึงนะครับผมองศาก็ได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ครับผม ปึ๊บ ดึงนะครับงั้นผมดึง ใต้สายเลยแล้วกัน โอเคครับได้อยู่นะฮะได้เสียนะฮะ ครับไม่มีปัญหาครับผม45 50 60ผมดึง60 70มาแล้วมันก็ ปกตินะครับสามัญนะครับสำหรับ50ปอนด์45ปอนด์นะครับเป็นคันมือซ้ายนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ใช้ได้ทั้งซ้าย ใช้ถ้าเราใช้มือซ้ายก็สั่งนะครับผมเป็นมือซ้ายใช้มือขวาก็สั่งเป็นมือขวาครับผมไม่ยากเลย นะครับก็เป็นรุ่นที่น่าจับจองนะครับผมอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็รีวิวให้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อเดี๋ยวช่วงถัดไปก็จะเป็นการขึ้นสายให้ดูนะครับไม่มีการพูดนะขึ้นอย่างเดียวนะครับแล้วก็เป็นช่วงลองรีวิวนะครับผมลอง ยิงธนูคันนี้นะครับผมดูนะฮะยิงไม่กี่ลูกนะครับเพราะว่ายืมเข้ามารีวิวนะครับผมนะฮะเดี๋ยวไงก็พบกับช่วงถัดไปนะครับผม ครับผมช่วงสุดท้ายเนาะ Final Scan นะครับก็เป็น ธนูนะครับ45 ปอนด์นะครับ Tradition Recurve นะครับผมก็เป็นสีไม้เนาะก็จะเป็นสีไม้แล้วรุ่นนี้ก็ทำแบบรุ่นแบบเพรียวนะครับบางนะครับเบานะครับรุ่นนี้ราคาก็ไม่สูงมากนักนะครับก็สามารถจับจองได้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในการง้าวสายในการยิงลูกแล้วนะครับผมเป็นยังไงเนาะแต่บอกก่อนว่าคันนี้เป็นคันมือซ้ายนะครับ เพราะว่าหน้าต่างอยู่ทางขวานะครับต้องจับ มือขวานะครับ ดึงมือซ้ายนะครับ ซึ่งผมถนัดขวาเนาะมือซ้ายก็ไม่ค่อยได้ยิงนะครับเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับ ผมขอลูกนึงครับ ขอบคุณครับผมทีมงาน ครับเราก็จะใส่นะครับ ผมลูกเนาะ นะฮะ ก็ เป็นการยิงมือซ้าย ที่เรียกได้ว่าครั้งแรกเลยนะครับนะฮะ ไม่รู้จะมายังไงนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ ครับ นะฮะลูกก็ยิงปกติเนาะเนื่องจากยิงมือซ้ายแต่ว่ามือซ้ายมันก็ไม่ต่างจากมือขวา เพราะว่าตามปกติธรรมชาติแล้วครับ มือซ้ายเนี่ยมันจะมีแรงมากกว่ามือขวานะครับ เพราะนั้นในการยิงเนี่ยเราก็จะดึงง่ายขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าเรา control มือขวาพอดี แขนขวาผมมันแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยทำให้ เวลาดึงเนี่ยเป็นปกติครับและดึงก็จะมีแรงมากกว่าด้วยนะครับ มือขวาก็ได้ control ได้จริงยิงมือ จริงๆถนัดซ้ายจะได้เปรียบเนาะถนัดขวาก็ลองยิงมือนี้ก็ได้นะครับ มันจะดึงได้ง่ายขึ้นและดึงน้ำหนักปอนด์ได้มากขึ้นด้วยนะครับผมนะฮะ ก็รีวิวก็ยิงแค่ลูกเดียวเนาะนะฮะให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่า ยิงนิ่มอีกแล้วสำหรับผมนะ <laughs> นิ่มทุกคันเลยนะฮะถ้ากำลังถึงนิ่มหมดนะครับยังไงเดี๋ยวก็จบรีวิวแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม
In other words, please be true. Please be true. In other words, I love you. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. Please be true. In other words, I love you. I love you.